ครับขอเป็นกำลังใจนะครับก้าวต่อไปให้หนุ่มนกพงศกรนะครับ ก็เพิ่นก็ได้กั้นน้ำตาบ่ไหวแล้วครับหลังจากที่น้องยูกิ ประกาศลาจากวงนะครับ หลังจากที่น้องนะครับบอกว่าน้องยูกินี่ใส่เหตุผลว่ามีความอึดอัดใจบางอย่าง แล้วก็เจอปัญหาหลายๆอย่างมารุมเร้านะครับ ก็เลยไปต่อบ่ได้เหลือไว้แค่ความทรงจำนะครับ แฟนๆนะครับช็อกเบิดเลยนะครับในวงการหมอลำ เพราะหลายคนว่าสงสัยเกิดอีหยังขึ้นนะครับ โดยโซเชียลนะครับได้โพสต์คลิปนกพงศกร พระเอกหมอลำคู่ขวัญคู่จิ้นของน้องยูกินะครับ ขณะลงจากเวทีได้ปล่อยโฮร้องไห้นะครับโผศพคนใกล้ชิดนะครับท่ามกลางกำลังใจ ของคนในวงนะครับเข้ามากอดปลอบ คงเป็นเพราะความอ่อนไหวที่น้องยูกินะครับประกาศลา จากวงไปอย่างกระทันหันนะครับกลางฤดูกาล จากที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขสร้างสรรค์ผลงานมาด้วยกันตลอดระยะเวลา 4 ปีนะครับ จนกลายเป็นคู่จิ้นคู่ขวัญนะครับ NY หมอลำยุคนี้นะครับ ในขณะที่น้องยูกินะครับก็ได้โพสต์คลิปร้องเพลง ลาก่อนแล้วก็ฝากเพลงนี้แทนความรู้สึกเนื้อเพลงว่า ลาเธอได้สักที ลาก่อนแล้วก็ให้เธอโชคดี ฉันยังจำได้อยู่เลย ที่เคยผ่านมาด้วยกัน และตอนนี้ คงบ่ได้เจอกัน ไม่ลืมในความหวังดี โบกมือให้กันอีกที่ ลาก่อนในทุกๆอย่างทุกวันที่ดี โดยในช่วงสุดท้ายนะครับน้องยูกิร้องไห้สะอื้นด้วย ทางด้านหนุ่มนกพงศกรนะครับได้โพสต์รูปถือดอกกุหลาบพร้อมแคปชั่นว่า พวกเรายังอยู่นะขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขณะที่เพจนะครับ Facebook หมอลำเสียงวิหกก็ได้โพสต์ภาพเวทีหมอลำ พร้อมกับแคปชั่นว่ายังคงต้องก้าวต่อไป ขอเพียงแรงใจให้พวกเรา ท่ามกลางกำลังใจอย่างล้นหลามนะครับจากศิลปินหมอลำเพื่อนพี่น้องในวงการรวมทั้งแฟนคลับเป็นจำนวนมาก และก็ล่าสุดนะครับหลังจากที่ Facebook หมอลำเสียงวิหกนะครับได้โพสต์ภาพลำโพง ของเวทีหมอลำ กองอยู่ที่พื้นเป็นจำนวนมากนะครับพร้อมแคปชั่นยังคงก้าวต่อไปขอเพียงแรงใจให้พวกเรา แล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดนะครับได้สอบถามไปยังหนุ่มนกพงศกรนะครับว่ามันเกิดเหตุอีหยังขึ้นนะครับ โดยก็ได้ข้อมูลนะครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นลำโพงพังถล่มลงมา บ่แม่นเวทีพัง คือมันมีรถนะครับไปเกี่ยวกับลวดสลิงนะครับที่ยึดกับลำโพง แล้วก็มันก็ถล่มลงมา แล้วก็ทำให้นะครับเสียงลำโพงเสียงกลางนะพังไป4ตัว ก็ต้องเอาไปซ่อมก่อนนะครับแล้วก็มีลอกที่ใช้ดึงตู้ลำโพงขึ้นนั่งร้านนะครับพังไปด้วย ก็ต้องหาลอกครับจากที่อื่นมาใส่ทดแทน เพราะว่าทางวงมีงานทุกมือนะครับ ถามว่ามีผลกระทบบ่ก็กระทบนิดหน่อยนะครับเพราะยังต้องใส่ลำโพง น้อยลงจากที่ข้างละ12ตัวก็เหลือข้างละ10ตัว ซึ่งหนุ่มนกนะครับก็ตกใจบ่มีไผนะครับอยากให้อีหยังพังเสียหาย ในการทำงานมันต้องใส่ทุกมือนะครับ แล้วก็เพิ่นก็ว่าดีใจแล้วก็ขอบคุณที่ยังมีแฟนๆยังคอยเป็นห่วงเพิ่นอยู่นะครับเพิ่นว่าจังซี่ล่ะ ครับทางทีมงานนะครับแอดมินหรือว่าแฟนคลับก็ยังคงติดตามให้กำลังใจนะครับหนุ่มนกพงศกรกันต่อไปนะครับ ก็สำหรับเรื่องเล่านะครับที่ผ่านมาของน้องยูกินะครับมันก็บ่มีผู้ใดคาดเดาได้หรอกครับซึ่งตอนนี้น้องก็ ไปได้สังกัดใหม่แล้วเนาะครับสังกัดค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ของ ไหทองคำนะครับค่ายเพลงดัง ของนายห้างประจักษ์ชัยนะครับเพิ่นก็คงสิดูแลน้องเป็นอย่างดี คงสิมีแนวทางนะครับในการทำเพลงบ่ฮู้จักว่าสิเป็นแนวใดสิเป็นออกลุคแบบเซ็กซี่หรือว่า เป็นเพลงเร็วสนุกสนานหรือว่าสิเพลงช้าก็คงคอยติดตามนะครับบ่ว่าสิน้องอยู่ไสหรือว่า ก็ติดตามซอยเชียร์กันครับ มันบ่มีอิหยังแน่นอนดอกครับบ่ว่าสิเป็นคือดาราคือกันนะครับเพิ่นพ่อหมดสัญญาหรือว่าอันนี้เพิ่นก็ย้ายสังกัดใหม่เนาะครับ มันก็เป็น สิทธิ์การตัดสินใจของน้องนะครับ ถึงแม้มันสิเป็นการรวดเร็วก็ตาม นี่มันก็เป็นสิทธิ์ของน้องนะครับ เพราะจริงๆแล้วเฮาก็บ่ฮู้เรื่องราวทั้งหมดนะครับว่ามันเป็นจั่งใดความอึดอัดใจของน้องมันเกิดจากหยังหรือว่าปัญหาหลายๆอย่างนี่ซึ่งเฮามันเป็นคนนอกบ่สามารถสิรับรู้ได้ทุกอย่างนะครับ เพราะบางอย่างมันก็อยู่ในใจนะครับมันบ่สามารถสิเอามาเปิดเผยได้เบิดดอกครับ แฟนคลับก็คง บางอย่างก็สงสัยไปอย่างนั้นก่อนนะครับ ถึงสิสงสัยก็สร้างนะครับก็บ่เป็นหยังก็ให้กำลังใจกันได้ครับ บ่ว่าสิอยู่ในค่ายใดสังกัดใด ก็พากันซอยเชียร์นะครับก็ถือว่าเป็นลูกหลาน ของเฮานะครับ เฮาก็ติดตามผลงานเอานะครับบ่ว่าสิเป็นของหนุ่มนกพงศกร เพิ่นสิได้นางเอกหน้าใหม่อยู่ไสมาเดี๋ยวรอชมนะครับ สำหรับน้องยูกิเองก็คงสิได้แนวเพลงแบบใดที่นายห้างประจักษ์ชัยเพิ่นสิมอบให้นะครับ เพราะว่าค่ายนี้เพิ่นก็เป็นค่ายใหญ่นะครับเพิ่นสำหรับนักร้องดังมากมายนะครับบ่ว่า ลำไยไหทองคำ เลไลไหทองคำจั่งซี้เนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิออกในรูปแนวเซ็กซี่จักหน่อย ก็เบิ่งนะครับว่าน้องยูกินี่สิไปแนวหวานหรือว่าเซ็กซี่เพลงช้านะครับ มันคงสิเป็นแนวทางของไผของมัน ด้วยบุคลิกที่แตกต่างกัน ซึ่งน้องก็อายุยังน้อยอยู่นะครับเนาะ เดี๋ยวก็ต้องเบิ่งกันต่อไปล่ะครับ สำหรับหนุ่มนกนะครับ บ่ว่าสิเป็นอุบัติเหตุจากลำโพงที่พังลงมานะครับ ทำให้เกิดความเสียหาย คิดง่ายๆนะครับ ก็เป็นการฟาดเคราะห์ไปซะครับ ครับ มันผ่านมาแล้วนะครับ อิหยังก็ซ่างก็ซอยเป็นกำลังใจให้กันและกันเท่านั้นล่ะครับ สิ่งหยังแฟนคลับก็ยังหลายคือเก่าล่ะครับ เพราะศิลปินแฟนคลับนะ เพิ่นติดตามที่ผลงานนะครับ อีกทั้งนะครับ มันก็เป็นวัฒนธรรมอีสานของบ้านเฮานะครับ บ่ว่าอิหยังมันก็ซอยกัน คนอีสานกับเฮามันซอยกันนะครับ ผู้ใดสิคิดจั่งใดก็ตามนะครับ เฮาก็ซอยสนับสนุนนะครับ ในแวดวงหมอลำเฮาครับ อย่าถิ่มอย่าปากันเนาะครับ บ่ว่าสิคณะใดก็ตาม แฟนคลับมันก็มีแต่ละวงแต่ละคณะซึ่งแตกต่างกันนะครับ อันนี้ก็คงสิเหนียวแน่นต่อไปนะครับ ของหนุ่มนกพงศกรครับ แฟนคลับเก่าๆเพิ่นก็ยังอยู่นะครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับ อย่าสะพรึงหมด อย่าท้อถอยครับ อุปสรรคหยังก็ตามนะครับ ขอให้หนุ่มนกพงศกรผ่านไปด้วยดีนะครับ หรือว่าทั้งคณะก็ซอยกัน อุ้มเอากันนะครับ กอดกัน ให้ฮักกัน นี่แหละครับ สิ่งที่ซอยให้เฮาผ่านพ้นเรื่องร้ายๆไปได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับ